โอ้ อู่อีสานใต้ดั้มแต่ง รับซ่อมและจำหน่ายอะไหล่รถบรรทุก รับต่อกระบะดั้มโอ้โห โอ้ เทรลเลอร์คันนี้เอามาทำอะไรเนี่ย เอามาเกาะโบใหม่บอกโอ้โบโบ โอ้ อันนะ โอ้ได้จะนาบ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านครับผม ก็มาอยู่กับผมมงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์ครับ คันเมื่อกี้ทำอะไรพี่
ครับเปลี่ยนเทอร์โบใหม่ครับ
เอาเปลี่ยนโบใหม่
ครับเพราะว่าอันนี้มันรอรอบ
เอาโบนี่นะ
ครับผมโบติดรถมัน
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนใหม่
อ๋อเอาตัวนี้เป็นโบติดรถ
ครับน่าจะโบติดรถ
ครับ ตอนนี้ขึ้นอยู่กี่คันครับนี่รถดำนี่
มีคันนี้แล้วก็อยู่อูเนียนด้วยครับ
อ๋อ โอ้
ช่างทำไม่ทัน
งานเยอะมากเลยครับ อู่เสียอันนี่ ทำไม่ทันเลยนะ สวยงามครับ ระแนงสามไม้โอ้สวยสวย หล่อครับหล่อระแนงสามไม้นี่ เสียอันก็กำลังไปลองรถนะครับ เทรลเลอร์มาติดเทอร์โบใหม่เมื่อกี้ โอ้ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถเกี่ยว บานไร้เสียอัน
ไหน
รถเกี่ยวกี่
พันนิดๆครับ
พันนิดๆเลยนะ ว้า โหดจะนับ
เห็นก็ว่าคนขับรถได้พันได้เนอะ
นะ โอ้ ให้ตายสิ โอ้ได้พันกว่าไร่ไม่ธรรมดานะนี่ ไทยเจริญการช่าง โอ้รถยังสวยๆอยู่เลยเนาะ โอ้ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฮิโน่เมกา ซีรีส์500โอ้หล่อครับหล่อ รถดำที่ออกจากอู่นี้ก็นี่ครับสมชื่อเลยครับ รับประกันความหล่อทุกคันแน่นอนนะ แล้วก็ราคาก็ เป็นกันเองครับ ว่างั้น
ไปโอ้ ไม่ให้จะกินกันครับ
วันนี้ก็พา พี่น้องมาชมมาเที่ยวที่ อู่ช่างอั๋นนะครับ หรือว่าอีสานใต้ดั้มแต่ง นะฮะ ผมก็ไม่เคยเข้ามาสักทีครับ เป็นครั้งแรกนะที่ได้เข้ามาครับผม สะเบิมจะนาบ <laughs> ช่างทำอยู่กี่คนครับนี่
เนี่ยมีหนึ่ง สอง สาม สี่
สี่
สี่ห้าคน
โอ้
หมดแล้ว
เทื่อหน้าน้องเตือน
แต่สีก็มาทำในที่นี่เนี่ย
อ๋อ สีนะ
ครับ ไปขึ้นกระบะ ไปขึ้นที่อื่น แล้วแต่ลูกค้า
ครับ โอ้ แจ๋วแจ๋ว
ก็อยู่ บ้านโน้นก็เหลืออีกคันหนึ่งของดินเลย
เอาไปจอดอยู่ไหนล่ะ
นี่บ้านใกล้ๆ ตรงนี้ครับ บ้านแม่พี่อันเนี่ยตรงนี้
อ๋อ ไปจอด อ๋อ ที่นั่นก็ทำอยู่ใช่ไหม
แล้วนี่ช่างเขามานี่หมด ขึ้นกระบะรอนะ
อ๋อ
แต่ช่างดึงช่างมาทำที่นี่ก่อน
อ๋อ อ๋อ บางคันก็ไปทำอยู่ที่นั่นด้วย
ที่นั่นเขาประกอบแล้วก็มาเชื่อมอยู่นี่อย่างนี้เลย
อ๋อ ประกอบอยู่นั่น
ครับ ก็มาเชื่อมอยู่นี่
อ๋อ เอาช่างประกอบต่างหาก ช่างเชื่อมแน่นต่างหากบ่
แล้วก็มีช่างเชื่อม แต่ช่างเชื่อมเขา ไป อันนี้ขับรถอ้อย คีบอ้อย
อ๋อ
นี่ช่างประกอบนี่สองคนนี้
สองคน
สองคนนี้ช่างประกอบ
ว้า เก่งจะนับ
มืออาชีพ
มืออาชีพครับ อู่นี้นี่มีแต่ทีมงานมืออาชีพเลยพี่น้อง อ๋อ ส่วนมากเขาจะใช้เป็นเชื่อมเป็น CO2 ใช่ไหม ไฟฟ้าก็เชื่อม มีบ้างใช่ไหมครับ ส่วนมากก็จะเป็น CO2 ใช่ไหม เนี่ย นี่ก็ CO2 หมดเลยนี่ โน่นด้วยครับ โอ้ เชื่อมแจ๋วๆ เลยครับเนี่ย สวยๆ เลยนะ โอ้ แบบนี้ไม่ต้องขัดแล้ว อู้ หมูห้อยนู่น ห้อยตะลุ่ม <laughs> ย่า <laughs> สายยุ่น โอ้สวัสดีครับทเกะ โอ้ งานเยอะเลย <laughs> มันชุบมันชัวร์เต้เนาะ ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยครับ
รามุเลย
รามุกเลย
ดะสบู่ดะโดยบ่อยๆเลยจะต่อเลย
ดะคันนี้นะไฟบ่อย
ว่า
โอ้มันเบะมันปูนเต้เนาะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอน <laughs> ขึ้นอยู่กี่คันตอนนี้
มาดึกเลยจ๋อ ก็เรื่อยๆ
เรื่อย
ลูกค้ามาจองอีกเมื่อกี้
ๆเมื่อกี้มาจองอีกแล้ว มาจากไหนครับ
มาจากสังขะ
สังขะรุ่นไหนเป็นรุ่นไหน
8E
8E
แต่งเต็มเล็กมาก
แต่งเต็มแปลงหน้าเป็นอะไร
โดมิเนเตอร์
ดูในเมเตอร์
ให้เป็นไฟ
โอ้ จบกันไปเท่าไหร่ จบไปเท่าไหร่
ล้านหนึ่ง
เท่าไหร่นะ
ล้านหนึ่งแสน
อ๋อ1,100,000โอ้ สนาม รอชมแน่นอนครับหล่อแน่นอน อูนี้ไม่ผิดหวัง <laughs>
นี่ประมาณนี้เลยแล้วก็เราเชื่อมนี่ช่างเกียร์ประกอบถ้าได้ช่างเชื่อมมาแกก็เราประกอบ
อ๋อ นี่บาง แซม อันนี้ก็พาพี่ มาเที่ยวครับ <laughs> ไหนที่ว่านี่ทำอะไรบ้างนะ
ก็ เชื่อมกระบะแบบนี้แหละ
อ๋อเชื่อมนี่นะ
ครับนี่ก็ประกอบมาได้แต่นี่ก็เชื่อม
อ๋อประกอบนี่เขาประกอบต่างหากนี่บอก
แล้วช่างนั่นเราประกอบอันนี้คือมันไม่มีช่างเชื่อมก็เลยให้แกมาเชื่อม
อ๋อ ส่วนมากก็จะเป็น CO2 ป่ะทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ครับ หากว่าจะเจอครับพี่น้อง <laughs> ครั้งแรกครับที่ได้เข้ามานะ ส่วนมากก็ดูตามคลิป <laughs> ดูที่คลิปครับผม
เนี่ยเอารถติดแถวนี้เดินเข้าไปก่อน ไงเข้าแล้วเอาเป็นหนึ่งผมอ่ะข้างหลังที่มันคู่ผมเนี่ยเอาเป็นมาด้วย
อ๋อมันมีเศษติดด้วยบ่
ถ้าน้องลีนะก็เนี่ย เอาตัดตรงใน
ฝั่งนี้ก็ช่างประกอบ ท้ายเทรลเลอร์ครับ อู้ ละออจะนับ สวยๆเลยครับ
โอ้ผมว่าเท่าไหร่ละ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ใช่
สวย
เอาลงเลยนะ เราเรียนเตรียมตัวเลยใช่ครับผม ผมว่า
แจ่มแจ่มแจ่ม อ๋อแต่ส่วนมากก็จะเป็นเชื่อม CO2 เนอะ วันนี้รางเลดบอก โอ้
เล่นหมด
โหดเลย โอ้รางเลดเลยนะนี่ อ๋อจะหนับ
ผมทำไม่ได้เลย
อันนี้ก็เป็นไฟฟ้าธรรมดาป่ะนี่
ไฟฟ้าธรรมดาเชื่อมลวดเลย
รวดเลดนะ โอ้คันนี้ป้ายแดงเลยบ่ ป้ายแดงเลยบ่ หึไงน่ะ
ไฟแดง มันไม่ดึง
โอ้คันนี้ป้ายแดงเลยด้วยนี่ ใช่ไหม เอี่ยมเอี่ยมสวยๆเลย
2,800,000
2,800,000
810,000
2,810,000โอ้โห อูอัน แอบเซฟเงี้ยเนี่ยนะแอบเซฟติด <laughs> จะเปลี่ยนชื่ออูแล้วบ่เนี่ย <laughs> โอ้ฟูเลดหมดเลยเด้เนาะ โอ้ เลดทั้งคันเลยวะนี่ โอ้ เลดทั้งคัน สวยสวยสวย สวยงามมากเลยครับพี่น้อง นี่ครับ อ่ะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ bye bye ครับผม สวัสดีครับ